แก้และป้องกันตึงคอบ่าไหล่ได้ดีเลย แต่ว่าต้องใช้อุปกรณ์ช่วยด้วยนะคะ
เน้นหน้าตรงเสร็จบิดซ้าย
ท่าหนึ่ง
บิดขวาบิดไปเลยนะคะ สามารถบิดซ้ายบิดขวาไปแบบนี้มันจะ
ท่านี้ยืดกล้ามเนื้อหน้าอกชั้นลึกและชั้นบนได้ดีมากเลยนะคะ
เน้นว่าหน้าต้องตรงนะคะพยายามทำหน้าให้ตรงและบิดไปเฉพาะจุดที่มันเป็นบ่าไหล่แขนนะคะ มันจะยืดตรงบริเวณหน้าอกได้ดีเลยค่ะ และบริเวณหลัง ได้ดีเลย หน้าตรงนะสามารถทำท่านี้ได้นะคะ 10-20 ครั้งให้รู้สึกว่าหน้าอกคลายหลังคลายได้เลยนะคะ นี่จะเป็นท่านี้ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้จะสังเกตได้ว่าไม้อะมันจะนวดไปที่บ่าด้านหลังได้อย่างดีเลยนะคะ นี่ ท่านี้ง่ายๆเลยนะคะ ที่สำหรับแก้ปัญหาคนที่คอบ่าไหล่ตึงบ่อยๆโดยใช้อุปกรณ์นะคะ ท่าที่สองนะคะนะคะหมุน หมุนควงขึ้นควงลงควงขึ้นควงลง ควงให้แบบว่าหมุนให้รู้สึกว่ามันตึงแล้วก็กว้างที่สุดนะคะ เท่าที่จะกว้างได้ หมุนไปแบบนี้นะคะ 10-20 ครั้งได้เลยนะคะ หมุน ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะสังเกตนะคะว่าไม้มันจะไปนวดที่คอบ่าไหล่ ท่านี้คือเน้นแก้ปัญหาคอบ่าไหล่ตึงแล้วก็ป้องกันการตึงได้ด้วยนะคะทั้งเป็นการแก้และเป็นการป้องกันแบบใช้อุปกรณ์ได้ดีนะคะ น้องโอเขาตึงเยอะค่ะก็ต้อง ให้วิธีแบบนี้นะคะจะให้ใครมานวดถ้าเคสตัวหนาๆมันยากมากนะคะที่จะเจาะอาการลงไปได้จนถึงชิดกระดูกก็ต้องใช้วิธีโยกด้วยตัวเองให้ได้นะคะด้านข้างจะเป็นแบบนี้นะคะเห็นไหมคะว่าการหมุนมันจะกว้างขึ้นไปมันจะได้หมุนคอบ่าไหล่หัวไหล่ ไม้ก็นวดไปที่ คอบ่าไหล่ได้ดีเลย
การหมุนจะทำให้ยืดไปถึงกล้ามเนื้อชั้นลึกได้ดีเลยนะคะ ปิดจบท่าที่3ยืดด้านข้างอีกสักนิดนะคะ
ยืดเลยนะคะ
ท่านี้ยืดเอ็นกล้ามเนื้อด้านข้างชั้นลึกได้ดีมากเลยนะคะ
ยืดค้างไว้แล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งโยก ยืดเลยนะคะทำได้เลยนะคะท่านี้ ข้างละ10ครั้งทำสลับไปก็ได้ค่ะ จะได้เท่าๆกัน ข้างหนึ่ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็มาอีกข้างหนึ่ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สัก10วิแล้วก็กลับไปอีกข้างหนึ่ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทำได้เลยนะคะ10 ถึง 20 ครั้งเหมือนกัน จะรู้สึกสบาย ดูนะคะนี่ยืดดีจังเลย จะได้ยืดเส้นด้านข้างได้ด้วยนะคะ เอาท่าง่ายๆแค่นี้ก่อนนะคะ3ท่า ที่สำหรับคอบ่าไหล่แล้วก็เกี่ยวกับด้านข้างด้านหลังยืดเท่านี้ก็จะคลายปัญหาคนที่ตึงคอบ่าไหล่ไปได้เยอะเลยนะคะ